ว้าวมากนะคะ จึ้งมากนะคะ มีแอบมีป้ายเขียวๆอยู่ด้านในด้วย ว้าวๆเลย จึ้งๆเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเบาก็จะแอบอวดลูกไม้ต้นนี้นะคะ สองต้นนี้ที่ได้เข้ามาใหม่นะคะ คุณผู้ชม ก็จะอยู่ในตะกร้าแบบนี้นะคะ ผูกถุงแต่เมื่อกี้เบาปักเปิดปากถุงออกมาแล้ว ให้ดูนะคะ คุณผู้ชม นี่กำลังฟูมฟักอยู่นะคะ อันนี้อย่าเพิ่งทักมานะคะ เบายังไม่มีแบ่งนะคะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งทักมาเดี๋ยวใจอ่อนนะคะ <laughs> ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเบาหยิบออกมาให้ดูข้างนอกแล้วกันเนาะ ขอชมหน้าชัดๆก่อนนะคะ นี่นะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็คือลูกไม้นะคะ บอกว่าเขา เขาน่ารักมากเลยนะคะ คุณผู้ชม มีแบบ มือทำไมสั่น แป๊บหนึ่งนะคะ มือทำไมสั่น <laughs> นี่นะคะ พื้นใบเขาจะเป็นสีแดงนะคะ ออกชมพูนะคะ แล้วก็นี่นะคะ มีจุดๆขาวๆนะคะ เดี๋ยวโตไปก็ แล้วก็แซมด้วยสีเขียวๆเนาะ ก็ต้องไปลุ้นหน้าเขาว่าตอนโตเขาจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีนะคะ คุณผู้ชม ด่างเขียวนะคะ ป้ายเขียวแบบนี้เลยอะ่ะ สวยมากเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ต้นนี้มีแค่ต้นเดียวนะคะ คุณผู้ชมเป็นไม้เมล็ดนะคะ ที่ที่สวนน้องเท่งเขาแบ่งมาเนาะ นี่น้องเท่งเขาแบ่งบาวมานะคะ ต้นนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ตั้งแม่นะคะ คุณผู้ชมเก็บไว้ตั้งแม่เดี๋ยวรอดูฟอร์มหน้าน้องเขาก่อนนะคะ ว่าโตมาแล้วเขาจะฟอร์มไปได้สวยถึงขนาดไหนนะคะ คุณผู้ชม นี่ <laughs> อย่าเพิ่งทักมานะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเบาใจอ่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวขอเก็บก่อนแล้วกันนะคะ อ่ะ ขอเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นนึงนะคะ อีกต้นนึงนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมหน้าไม้นะคะ นี่คุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ ลูกไม้อีกต้นหนึ่งที่ลักษณะคล้ายๆกับต้นเมื่อกี้แต่ว่าไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้เมล็ดเนาะ เขาก็จะแบบ นี่นะคะ เขาก็จะมีแอบป้ายเขียวๆมาอย่างนี้ แล้วก็จะมีแบบด่าง ด่างแดงในในพื้นสีแดงแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เบาตั้งใจว่าจะจะเก็บไว้นะคะ ดูฟอร์มหน้าน้องเขาก่อนว่าเขาจะจะสวยขนาดไหนเนาะ จะไปได้สวยขนาดไหนนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งทักมากันแล้วกันนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจะใจอ่อนจริงๆ อันนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตน้องเขาให้ดูให้ชมอีกทีนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอให้น้องเขาโตมากกว่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอ่าสำหรับกระถางนี้นะคะ เดี๋ยวเราหาที่ ที่เลี้ยงน้องเขาใหม่ก่อนนะคะ เพราะว่าพื้นที่น้อยมากนะคะ ตอนแรกกะว่าจะอัพกระถางให้เป็นไซส์ ไซส์แปดนิ้วแต่ยังทำไม่ได้นะคะ คุณผู้ชมเนื่องจากว่านี่นะคะ พื้นที่มีอยู่แค่นี้ตะกร้าใบเล็กนิดเดียวเนาะ ต้องใส่กระถางไซส์สี่ไว้ก่อนอย่างเดียวนะคะ นี่ให้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ สวยว้าวไหมเอ่ย <laughs> สวยถูกใจใครบ้างไหมคะสำหรับลูกไม้เนาะ อันนี้เดี๋ยวเบาขอเก็บไว้ตั้งแม่นะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นหน้าน้องเขาตอนโตนะว่า จะไปได้สวยขนาดไหนนะคะ มาค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้ขังเดี่ยวอยู่ในกระโจมใหญ่นะคุณผู้ชม นี่นะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือไก่สยามนะคะ ต้นนี้นะคะก็เป็นแม่พันธุ์ที่บาวก็ขังเดี่ยวไว้ในกระโจม นานมากแล้วนะคะ ประมาณ เอ่อ หกเจ็ดเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะอวดนะคะ คุณผู้ชมนี่นะคะ น้องเขามีหน่อแล้วนะคะ นี่มีขึ้นมาหนึ่งหน่อแล้วแสดงว่า เขามีหัวแล้วนะคะ พร้อมที่จะทำจำนวนแล้วแหละนะคะ เดี๋ยวเบาจะ รออีกสักหนึ่งเดือนนะคะสำหรับไก่สยามต้นนี้เนาะ เดี๋ยวเบาก็จะทำการแยกหน่อแล้วก็ ผ่าหัวทำจำนวนนะคะ ไว้แบ่งปันคุณผู้ชมนะคะ ถ้าหากว่าท่านไหนนะคะที่อยากจะได้ไก่สยามนะคะ ก็ใจเย็นๆนะคะ รอรอนะคะ เดี๋ยวเบาก็จะอีกประมาณเดือนหน้านะคะ เบาก็จะทำการ ผ่าหัวนะคะ แล้วก็แยกหน่อทำจำนวนนะคะ ไว้แบ่งปันคุณผู้ชมนะคะ ท่านไหนที่อยากจะได้ไก่สยามนะคะ น่าจะหน้าตาก็จะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้บาวก็รับมาจากสวนกันตะพงบอนสีนะคะ ของน้องเต้ยเนาะเขาแบ่งปันมานะคะ เดี๋ยวบาวจะอินเสิร์ตภาพที่เป็นภาพต้นแม่นะคะ ของสวนกันตะพงบอนสีนะคะ ของน้องเต้ยให้ชมนะคะ ว่าเต็มเต็มฟอร์มแล้วอ่ะหน้าตาของเขาเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าของบาวเลี้ยงออกมาแล้วมัน ค่อนข้างหวานนะคะ คุณผู้ชมหน้าเขาหวานนะ แต่จริงๆเขาจะมีความดุดันนะคะ มีสีเหลืองสีชมพูเนาะแต่ของเราอ่ะของบาวอ่ะคือเขาโดนโดนแดดมากไปหน่อยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับไก่สยามนะคะ ท่านไหนที่อยากจะได้นะคะ ไปชื่นชมเนาะ เดี๋ยวนะคะเราจะให้ชมใกล้ๆนะคะ มันก็จะแคบๆหน่อยนี่นะคะ คุณผู้ชมใบใหม่ของเขาก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับไก่สยามเขาก็จะมีหูเชิดๆนะคะ เป็นไม้สไตล์ไก่เนาะ นี่นะคะ เป็นไม้ด่างนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ นี่มีสี ขาวสีชมพูนะคะ สีเหลืองนะคะ ป้ายเขียวๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม ด่างประมาณนี้นะคะ ไก่สยามนะคะ ท่านไหนอยากจะ ได้เดี๋ยวเดือนหน้านะคะบาวก็จะทำการผ่าหัวนะคะทำจำนวนไว้แบ่งปันกันเนาะ ถ้าไม่รีบนะคะก็ ก็รอนะคะคุณผู้ชมรอกันไปเนาะโอเคค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมมืดแล้วนะคะ <laughs> เปิดไฟแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูนะคะอีกสองต้นนะคะไม่ไม่รู้ว่านะคะสองต้นนี้จะเป็นไม้ในในดวงใจใครหลายๆคนหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะให้ชมนะคะนี่ ในกระโจมตรงนี้นะคะ ว้าว อันนี้บาวก็เพิ่งได้เปิดดูนะคะเพราะว่าขังเดี่ยวไว้ประมาณ เดือนกว่าๆแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะมืดๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็คือมณีล้อมเพชรนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะก็จะมีความ อ่า มีความด่างนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะด่าง ด่างทุกใบนะคะนี่ใบใหม่ออกมาก็ด่างแล้วนะคะนี่ใบนี้ก็ด่าง ว้าวอันนี้ เป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งเดือนเลยนะคะที่ที่ที่บาวได้ชมนะนี่นะคะอันนี้บาวก็จับมาตั้งแม่นะคะอยู่ในกระถางไซส์แปดนิ้วนะคะต้นนี้ก็อายุประมาณสี่เดือนแล้วนะคะคุณผู้ชมอีกไม่นานเกินรอนะคะอีกประมาณ สองสาม เดือนนะคะบาวก็จะได้ผ่าทำจำนวนแล้วนะคะสำหรับแบ่งปันนะคะด่างประมาณนี้นะคะก็เหมาะสำหรับทำ เป็นแม่พันธุ์นะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ เดี๋ยวให้ชมนะคะใบใหม่ของเขาใกล้ๆนี้เขายังไม่กางเต็มที่นะคะคุณผู้ชม นี่ด่างมาประมาณนี้นะคะ กระโจมตรงนี้นะคะบาวก็จะวางไว้ตรงนี้เลย คือกลางวันมาแดดก็จะโดนตรงนี้เต็มๆเลยนะคะโดยที่ไม่ได้กางสแลนเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับมณีล้อมเพชรเขาก็อาจจะชอบแสงเป็นพิเศษเนาะชอบแดดเป็นพิเศษนะคะผ่านไปนะคะสำหรับมณีล้อมเพชรนะคะมาดูอีกต้นนึงนะคะ ต้นนี้จะเป็นไม้ในดวงใจใครหลายๆคนหรือเปล่านะคะ ว้าว อันนี้นะคะคุณผู้ชมว้าวอันนี้ด่างสวยมากนะคะ หวานมากนะคะแล้วก็หวานสวยดุดันมากเลยนะคะสำหรับต้นนี้นะคะเขามีชื่อว่าณเมืองนนท์ค่ะทุกคนว้าว นี่นะคะขังเดี่ยวไว้ หนึ่งเดือนเต็มๆแล้วนะคะยังไม่ได้เปิด อุ้ยว้าวเลยนะคะต้นนี้คุณผู้ชม ใครที่ ชอบนะคะณเมืองนนท์ต้นนี้คือสวยมากนะคะ ต้นนี้ก็อายุประมาณสามเดือนกว่าแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่เขาก็ได้ไซส์ประมาณนี้นะคะอันนี้เราก็จับ ใส่กระถางไซส์แปดนิ้วเหมือนกันนะคะตั้งแม่เนาะ อีกไม่กี่เดือนนะคะอีกประมาณสามเดือนนะคะ ก็น่าจะผ่าหัวทำจำนวนได้นะคะคุณผู้ชม ถ้าใครที่อยากจะได้นะคะอันนี้ก็จะเป็น ไม้แลอีกต้นหนึ่งนะคะสำหรับณเมืองนนท์นะคะแล้วก็มณีล้อมเพชรต้นเมื่อกี้นะคะก็เป็นไม้แลอีกต้นหนึ่งที่ ที่กระแสยังมาแรงอยู่นะคะคุณผู้ชมแล้วก็หลายคนก็ตามหานะคะและเป็นที่นิยมกันมากๆในตอนนี้นะคะ นี่ไม้แลก็มีกับเขาเหมือนกันนะคะฮักแฮงสไตล์เนาะ ถ้ คุณผู้ชมไม่รีบนะคะ ก็รอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมี ทำจำนวนแล้วมาแบ่งปันกันนะคะ แล้วก็ สำหรับต้นนี้นะคะ ก็คือไก่สยามอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นไม้ใหม่นะคะ ปีนี้เลยนะคะ น้องเต้ยเขาเพิ่งจดทะเบียนนะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับไก่สยาม ก็ถือเป็นเป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่ยังมีน้อยมากนะคะ ในท้องตลาดนะคะ ถือว่าเป็นไม้อีกต้นหนึ่งที่อนาคตไกลมากๆนะคะ สำหรับไก่สยามเนาะนี่นะคะ ตอนนี้ราคาก็ยังสูงอยู่นะคะ คุณผู้ชม สำหรับไก่สยามยังไม่มีออกสู่ท้องตลาดเยอะเท่าไหร่นะคะ มีผู้ครอบครองน้อยมากๆจริงๆนะคะต้นนี้นะคะ อันนี้คือมณีล้อมเพชรนะคะ ด่างดีมากเลยเนี่ย ด่างดีทุกใบเลยนะคะ โอเคนะคะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาอัปเดตคร่าวๆก่อนนะคะสำหรับไม้ที่อยู่ที่ห้องนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะแต่สำหรับอยู่ที่บ้านนะคะ ที่สวนที่บ้านก็พาไปอัปเดตกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมว่ามีอะไรบ้างเนาะแต่ตรงนี้คือไม่กล้าเอาไว้ที่บ้านเลยนะคะ ก็เอาไว้ชื่นชมนิดนึง <laughs> เอาไว้เอาไว้ชื่นชมนะคะ เวลาที่ทำงานมาเหนื่อยๆเนาะก็มานั่งดูนะคะ นั่งมองทะลุกระโจมนะคะ ส่วนด้านในนี้นะคะ คุณผู้ชมกระโจมนี้ก็จะเป็นรักเอยนะคะ แต่ว่า เรายังไม่กล้าแกะเขาดูนะ เพราะว่าไม่รู้เขาจะรอดหรือเปล่านะคะสำหรับรักเอยเนาะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ